สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินจะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 30 นะครับผม สำหรับวันที่ 30 แอดมินให้รูดอยู่ที่ 3 กับ 4 นะครับผม ตัวเด่นแอดมินหลุดไปนะครับผม ก็ต้องขอโทษ FC พี่น้องนะครับผม ก็เข้ามาเฉพาะชุดเบิ้ลนะครับผม 66 ในรอบพิเศษนะครับผม ก็ถือว่าหลุดนะครับผม แบบนี้แอดมินว่าหลุดนะครับผม ก็ขอโทษ FC พี่น้องนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 1 นะครับผม สำหรับวันที่ 1 นะครับผมแอดมินให้วิ่งรูดอยู่ที่ 0 และก็ 3 สำหรับ 0 นะครับผมมี 0 1 0 2 0 4 0 5 แล้วก็ 08 นะครับผม สำหรับ 3 นะครับผม 30 32 34 36 แล้วก็ 37 นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม มี 11 22 33 44 แล้วก็ 55 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผม 705 802 132 แล้วก็ 234 นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยฮานอยนะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ 0 กับ 3 นะครับผมเม็ดเดียวคือ 0 นะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผมเม็ดเดียวคือ 0 นะครับผม สำหรับในชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินจะเน้นให้อยู่ที่ 22 นะครับผมวันนี้นะครับผม เม็ดเดียวคือ 22 นะครับผมสายวิ่งสายรูดคือ 0 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะคือ 22 นะครับผม ระวัง 22 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ